<laughs> มานี่มา โอ้ยป้อนยาเสร็จแล้วตอนแรกเช็ดให้แล้วนี่นา ดูสิเนี่ย ป้อนยาให้ ท้องเสียเหรอลูก ท้องเสียกินเยอะเกินไปหรือเปล่าเราอ่ะ ฮะ แม่ไปเอายากับหมอมานะคะฝนตกฝนตกแม่เอาน้องไปไม่ได้ ก็เลยเอายากับหมอมามานี่มาแม่เช็ดปากให้ นี่ <laughs> เอายากับหมอมาป้อนนะคะ ฝนตกแม่เลยเอาน้องไปไม่ได้ แม่ก็เลยไปเอายากับหมอมาป้อนให้ป้อนแล้วก็น้ำลายฟูมปาก เช็ดหลายรอบแล้วยังเอาน้ำลายออกมาอยู่นั่นน่ะ <laughs> ท้องเสียกินเยอะเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ถ่ายเป็นน้ำเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่หายเดี๋ยวแม่เอาไปหาหมออีกทีนะคะเพราะว่าวันนี้ ฝนตกฝนตกแม่แกงก็เลยขับรถมอไซค์ไปตั้งเปียกฝนนี่แหละเป็นห่วงลูก ไปเอายากับหมอนะคะมาให้คุณหมอก็จัดยาให้เพราะว่าถ่ายรูปน้องไปให้คุณหมอดู ไม่ต้องบ้วนออกมานะลูกเมื่อกี้บ้วนเช็ด ป้อนยาแล้วก็เช็ด2 รอบแล้วก็ยังบ้วนออกอีกบ้วนอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวแม่จะขังให้อยู่ในกรงคนเดียวก่อนนะคะวันนี้นะ วันนี้แม่จะขังให้อยู่ในกรงก่อนนะอย่าเพิ่งไปอยู่กับน้องๆนะลูก ท้องเสียนะคะหนูกินเยอะเกินเวลากินก็กินเยอะเกินไป กินเยอะเกินไปก็ท้องเสียสิลูก กินเยอะจริงๆนะคะตั้งแต่เขาหายป่วยหายอะไรเนี่ย ขวัญข้าวอ่ะ เขากินเยอะมากกินแต่อาหารเปียกด้วยนะเป็นหลักด้วย วันนี้ถ่ายเป็นน้ำโจ๊กเลยพอเห็นปุ๊บแม่ก็รีบไป เอายากับหมอเลยค่ะเพราะว่าแม่โทรไปคุยกับหมอก่อน ตอนแรกก็ว่าจะเอาน้องไปนี่ฝนไม่หยุดฝนไม่หยุดแม่ก็เลย ต้องขับมอไซค์ไปเอายามาเองเลย นะ ตอนนี้ก็ให้กินยาแล้วนะคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้ เพราะน้องตัวเล็กไง ต้องกินยาน้ำกับหมอ ดูสมใจอยากเข้ามาหาเพื่อน <laughs> สมใจอยากเข้ามาหาเพื่อนยังไม่ให้เข้ามานะลูกให้แยกเพื่อนก่อนนะ ท้องเสียแยกเพื่อนก่อนนะลูกนะแยกอยู่ในกรงก่อนนะคะ เด็กดีของแม่นะ ดูน้องๆเล่นกันที่ข้างนอกอ่ะ กินยาก็ต้องบ้วนออกมาหมดเลย ฮะบ้วนออกมาทำไม ดูทำหน้าทำตาสิเนี่ย ดูสิกลุ่มนั้นก็เล่น ต้องมาเล่นใกล้ๆเขา สงสารจังเลยลูกขวัญข้าว กินเยอะเกินไปหรือเปล่าลูก โอ้ยปลอบใจปลอบใจ <laughs> ยายไฝมาปลอบใจน้อง ยายไฝเอามือมาลูบหัวน้องปลอบใจน้องเดี๋ยวก็หายบอกน้องงั้น แล้วพรุ่งนี้ถ้าซึมๆแม่จะเอาไปหาหมอนะคะตอนเช้า เดี๋ยวนี้น้องไม่ซึมนะคะแต่ว่า ก็พอท้องเสียปุ๊บแม่ก็รีบไปเอายามาให้กินเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็หายนะลูกนะ เลียปากแลบแลบแลบ <laughs> บ้วนแต่ยาออกอยู่นั่นน่ะ <laughs>